Hello my friend สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทั้งคนไทย คนลาว คนอีสานบ้านเฮา มื้อนี้ข้อยสิพาซุมหมู่เจ้ามากินฮ้านอาหารไทยลาว ที่ทั้งแซ่บทั้งนัวในซิดนีย์ ฮ้านนี้เขาดังมาแต่โดนแล้ว แต่ตอนนี้เขาย้ายมาหม่องใหม่แล้ว ย้ายบ่ได้ไกล แต่ว่ามันใหญ่กว่าเก่าอีหลี ซุมหมู่เจ้าเบิ่งติล่ะ กับข้าวเขาเป็นตาแซ่บอีหลี ข้าวราดแกงเขาเริ่มต้นแค่ 7 ดอลลาร์เท่านั้น แล้วเขาก็มีโซนใหม่ เฮ็ดขนมหวานให้ซุมหมู่เจ้ากิน ที่เห็นอยู่พี้เขากำลังโชว์เฮ็ดปากหม้อ แล้วก็ยังมีขนมครกอีก โอ้ย ข้อยหิวแล้ว เปิดเมนูเบิ่งว่ามีหยังกินแหน่ ป๊าด มันคือมีแต่แนวเป็นตาแซ่บเป็นตานัวแท้น้อ ข้อยสิบอกไว้เลยเด้อ ถ้าอยากกินอาหารอีสานต้องมาฮ้านนี้เลย นัวลาวไทย ปลาแดกลาวก็เฮ็ดเอง น้ำปลาลาวก็เฮ็ดเอง ส่ำพ้อตำบักหุ่งลาวทั้งแซ่บทั้งนัว คอนเฟิร์ม โอ้ย ฟังเสียงครกแล้ว คึดฮอดวงโปงลางบ้านเฮา มันม่วนกว่าฟังเพลงโอเปร่า แต่ก็บ่มีอีหยังสู้กับเมี่ยงปลาเผาเจ้านี้ได้ เพราะเขาเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในซิดนีย์ เบิ่งติล่ะ ปลาโตใหญ่ๆ ผักสดๆ กินนำกันจั่งแม่นมันเข้ากัน เข้ากัน หิวหลายข้อยก็เลยสั่งลาบเป็ดกับตำบักหุ่งเพิ่ม แกล้มกับแหนมกระดูกหมู แล้วก็สั่งหอยทอดเพิ่ม นัวลาวไทยเจ้านี้ลาวแซ่บอีหลี อย่าลืมมาอุดหนุนกันเด้อ